มากับผมพี่น้องครับ ตำข้าวปุ้นครับพี่น้องแซ่บๆครับผม นี่พี่น้องครับ ผักบุฟเฟ่เลยครับพี่น้องครับผักลวกผักสดครับผมแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปครับผม มาเก็บผักบุ้งงามๆไปกินครับกับบุญเจ้าพี่น้องครับ นี่แต่หยอดใหญ่ๆครับพี่น้องผักบุ้งอ่ะ ผักเกษตรผักกระถินก็มีแต่หยอดงามๆพี่น้องครับ มาพี่น้องครับผม ตำข้าวปุ้นแซ่บๆครับพี่น้องครับ ตำใส่กุ้งพี่น้องครับนี่ผักพี่น้องครับ ผักบุ้งลวกพี่น้องผักสดครับผมแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ ตำข้าวปุ้นครับผมมื้อนี้ อ่าพี่น้องครับ อืม น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง ตำข้าวปุ้นครับผม
ชิ้นเท่าไหร่นะคะ
อืม ตาแซ่บแท้ อืมพี่น้องครับอืม นี่คือตำข้าวปุ้นครับพี่น้อง ตำข้าวปุ้นกับกุ้งลวกกุ้งสุกครับมื้อนี้กินกุ้งสุกพี่น้องครับ กินดิบมาหลายคลิปแล้วพี่น้องครับเอ้ย หิว น้ำลายแตกจวกจวก อืม ผักบุ้งลวกพี่น้องนี่ ผักบุ้งกับผักพายครับผม อืมบัดนี้เอา อืม นะ อืม อ่า แซ่บๆครับผม อืม มาจัดถ่ายงามๆก่อนครับวันนี้ เป็นตะกิน มาพี่น้องครับ ตำ มากับผมพี่น้องครับ ตำข้าวปุ้นครับพี่น้องแซ่บๆครับผม นี่พี่น้องครับ ผักบุฟเฟ่เลยครับพี่น้องครับผักลวกผักสดครับผมแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ เขยยโสกินแซ่บสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับผมมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินตำข้าวปุ้นพี่น้องครับ ตำข้าวปุ้นแซ่บๆครับพี่น้องนี่ใส่กุ้งน้ำครับพี่น้องครับ ผักหลายๆพี่น้องครับฟูๆเลยครับผมแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับมาเด้อครับผม มากินตำข้าวปุ้นแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ โอ้ยน้ำลายแตกเลยพี่น้อง นี่พี่น้องครับพริก พริกหวานพี่น้องกินเป็นผักครับผม แซ่บๆพี่น้องครับอืม คือมังแอปเปิลนี่พี่น้อง นะสีเหลืองก็น่ากินครับผม แซ่บๆพี่น้องครับมา ลุยครับพี่น้องหิวแล้วครับ กินแซ่บๆน้ำกันครับผมมา กินค่ะ คำใหญ่ๆ ตำขนมจีนใช่ปะ พูด นี่พี่น้องครับ อืม อืม แซ่บ อืม อืม หวาน กระเทียมพี่น้อง กระเทียมอ่อนครับผม อืม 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 แซ่บ อืมกุ้ง อืมแซ่บๆคือเก่าครับผม อืม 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 อืมกุ้งหวานมาก พี่น้องครับ อืม นี่คำใหญ่ แซ่บ มันจะกินคือ พี่น้องครับผักบุ้ง งามงามครับผม เอ่อ หยอดใหญ่ๆ อืม พี่น้องครับ อืม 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 อืมอืม อืม ครับ อืม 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 หวาน อืม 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 กุ้งหวานหวาน บานพาวเวอร์ปลาเฮ็ดปวกเถาพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง อืม อืม ขออนุญาตคำใหญ่พี่น้อง อืม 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 กุ้ง อืม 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 หวาน อืม ไม่เป็นไร กุ้งพี่น้องอืม อืม อืม ข้าวปุ้นคำใหญ่ๆ นะพี่น้องครับ ทำปาก อืม อืม
ลูกนี้หวาน มันฉ่ำกว่า
อืม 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 หวานแซ่บ
เหมือนดอกชบา
กุ้งพี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆบานเพอเวอร์ไปเห็นปวกเถ่าพี่น้องครับนี่ มา อืม อืม ครับ อืม อ่ะพี่น้องครับ เผ็ดแสบขนาดพี่น้องครับ เมิดถาดคือเก่าครับผมพุ่นนะ แสบๆครับผมพี่น้องครับมาคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปสองเขยยโสกินแซ่บนะครับเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเขยยโสกินแซ่บด้วยนะครับขอให้สุขีมันเสมอมันก็เก่าสิ่งได้ดีให้ล้างเขาพ่อไปไกลห่างพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับ